โอกาสดีแจกฟรีร้านค้าออนไลน์สวัสดีครับวันนี้ข่าวดีมากๆนะครับโอกาสดีมากๆสำหรับคนที่อยากจะมีร้านค้าออนไลน์เป็นของตัวเองแล้วก็อยากจะมีสินค้าขายโดยที่หนึ่งไม่ต้องลงทุนไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องจัดส่งของเองอันนี้ก็คือเป็นโอกาสดีมากๆวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการติดตั้งร้านค้าออนไลน์ของท่านนะครับเมื่อท่านได้รับลิงก์เสร็จแล้ววิธีการลงทะเบียนเพื่อที่จะติดตั้งร้านค้าบนโทรศัพท์มือถือของเราทำยังไงมาดูกันครับเบื้องต้นเลยนะครับท่านก็ไปที่ลิงก์ลิงก์ของร้านค้าที่ทางเราได้ส่งให้นะครับคลิกเข้าไปนี่เป็นลิงก์ร้านค้านะก็คือตรงนี้ครับ นี่ครับดาวน์โหลดและติดตั้งร้านค้าบนมือถือฟรีคลิกลิงก์ด้านล่างก็เราก็คลิกเลยครับให้ท่านคลิกไปที่ลิงก์ตรงนี้นะครับ คลิกนะครับจากนั้นนะครับเขาก็จะลิงก์มาที่ Play Store หรือ App Store นะครับเขาให้เราติดตั้งเราก็กดติดตั้งเลยครับกดติดตั้งตรงนี้นะติดตั้งสักครู่ครับเขาก็จะอันนี้ติดตั้งให้เรา รอสักครู่นะครับ โอเคเมื่อติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับเขาจะให้เราดำเนินการต่อจะกดดำเนินการต่อตรงนี้ก็ได้หรือออกจากหน้าจอไปข้างนอกหน้าจอโทรศัพท์มือถือของเราก็ได้ก็ไปกดนะครับดำเนินการต่อผมกดตรงนี้เลยแล้วกันนะครับกดดำเนินการต่อครับ เมื่อกดดำเนินการต่อเขาก็จะขึ้นมาหน้านี้ครับ ขึ้นมาหน้าร้านค้าของเราเลยนะ มีสินค้ามากมายเลยสำหรับหน้าหลักนะนี่นี่เป็นตัวอย่างของสินค้านะ ที่คุณจะมีร้านค้าของตัวเองนะครับเอาไปทำกำไรต่อได้โดยที่ยังไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับทีนี้
Wow.
วิธีการที่คุณจะลงทะเบียนก็คือให้คุณคลิกไปที่คำว่าบัญชีบัญชีที่มีรูปคนตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมครับบัญชีตรงนี้นะ คลิกไปที่บัญชีครับเขาจะให้เราเข้าสู่ระบบถูกไหมครับเข้าสู่ระบบก็คือคลิกเข้าสู่ระบบเลยครับคลิกเข้าสู่ระบบนะ นี่ครับเขาก็จะถามเราถูกไหมอ่าตรงนี้นะครับท่านใดที่ยังไม่มีรหัสเพื่อที่จะล็อกอินเข้าระบบของร้านค้าสั่งซื้อสินค้าหรือเมื่อเกิดการที่เราเอาสินค้าไปขายไปแชร์ไปโพสต์ตามกลุ่ม Facebook กลุ่มไลน์อะไรต่างๆนะแล้วเราอยากจะส่งสินค้าไปให้ลูกค้าเนี่ยมันก็ต้องลงทะเบียนก่อนก็คือนี่ครับเขาจะบอกว่าให้สมัครสมาชิกนะครับก็คือสมัครลงทะเบียนรับร้านค้านั่นแหละนะครับเราก็กดลงทะเบียนครับสมัครสมาชิกตรงนี้กดสมัครสมาชิกเขาก็จะแจ้งกรุณาลิงก์หรือเอาคิวอาร์ที่จากได้ผู้แนะนำอีกครั้งเราก็กดตกลงครับเสร็จแล้วให้ใส่รหัสผู้แนะนำนะครับก็คือรหัสของคนแชร์ลิงก์ให้คุณนั่นแหละนะครับปกติแล้วมันก็จะมีขึ้นมาให้ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ถ้าไม่มีก็ให้ใส่เลขนี้ลงไปเลยครับนะถ้าเกิดมันขึ้นมาไม่มีเลขขึ้นตรงนี้ให้ก็ให้ใส่เลขนี้ไปเลยครับศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ เจ็ดเสร็จแล้วก็ใส่ชื่อของท่านครับใส่ชื่อของท่านลงไป ใส่นามสกุลตรงนี้คลิกตรงนี้นะครับ อ่า เรียบร้อยตรงนี้นะครับก็ใส่ประเทศให้มาเลือกประเทศตรงนี้นะท่านที่อยู่ต่างประเทศก็ให้ใช้เป็นประเทศไทยก่อนอ่าก็เลือกประเทศตรงนี้เขาก็จะมีประเทศมาให้เราเลือกเราก็เลื่อนหาเป็นประเทศไทยนะครับหรือเราจะ search ข้างบนนี้ก็ได้นะคำว่าไทยตรงนี้ก็ได้แต่เลื่อนเอาแต่ผมก็จะเลื่อนเอานะนี่ไทยแลนด์ก็กดไทยแลนด์แล้วก็ใส่เลขบัตรประชาชนนะครับสิบสามหลัก อันนี้ลงทะเบียนร้านค้านะครับจำเป็นจะต้องใส่ อ่าอย่างเช่นเราไปขอใช้ Wi-Fi ฟรีตามปั๊มปตทอะไรพวกนี้เขาก็ให้เราลงทะเบียนอยู่แล้วครับไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยเขาจะเอาข้อมูลของเราไปทำอะไรนู่นนี่นั่นเช่นเลขบัตรประชาชนมันทำอะไรไม่ไม่ได้ครับเราไม่ได้ไปเซ็นเราไม่ได้เอาหน้าบัตรให้เขานะครับอันนี้คือเป็นเลขบัตรประชาชนเฉยๆไม่ต้องกลัวเอาไปทำอะไรไม่ได้นะเพราะว่ามันต้องลงทะเบียนอยู่แล้วครับ โอเคหลังจากใส่บัตรประชาชนเสร็จแล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ลงไปครับ อ่าหลังจากนั้นก็ให้ใส่อีเมลครับก็เอาอีเมลของเรามาใส่นะครับ อ่าจากนั้นเราก็ยืนยันอีเมลอีกครั้งหนึ่งครับโดยการคัดลอกมาวางเลยครับ คัดลอกแล้วก็มาวางตรงนี้ครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วก็กดคำว่า ข้าพเจ้าได้อ่านคำแนะนำเข้าใจเงื่อนไขข้อกำหนดแล้วก็กดตรงนี้ครับแล้วก็กดสมัครเลยครับ ต้องการสมัครสมาชิกใหม่หรือไม่ก็กดบันทึกนะ เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็คือเป็นการสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับเขาจะให้คลิกเพื่อเข้าสู่ระบบทันทีนะครับเราก็จำรหัสตรงนี้ของเราไว้นะครับเนี่ยรหัสเข้าไปดูเวลาเรารับรายได้หรือเข้าไป ร้านค้าของเราเวลาเรา log out ออกถูกไหมครับ log out ออกจากระบบจากแอปพลิเคชันแล้วจะเข้าไปใหม่เผื่อโทรศัพท์มันเสียเอาไปซ่อมนู่นนี่นั่นหรือว่าเราเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ ก็จะเอารหัสตัวนี้ครับนะทั้งข้างบนทั้งข้างล่างเนี่ยไปล็อกอินเข้ากับเครื่องใหม่เวลาเราติดตั้งแอปใหม่นะครับ ที่สำคัญก็คือเอาไว้ดูเงินนะครับที่บริษัทจ่ายมาให้เราด้วยนะครับแล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบครับอ่าคลิกเข้าสู่ระบบจากนั้นเราก็เข้าสู่ระบบก็เอารหัสเมื่อกี้มาใส่กรอกรหัสลงไปครับ เป็นรหัสสมาชิกของเรานั่นแหละครับ แล้วก็รหัสผ่านครับ ไม่มั่นใจเราก็เปิดตาดูอย่างนี้ก็ได้ครับเปิดตาดูนะ แล้วก็เราเข้าสู่ระบบเข้าสู่ระบบได้เลยหรือท่านใดลืม password นะครับเขาก็จะส่ง password นั้นไปที่อีเมลของเราเราก็ไปเอามากรอกมาเปลี่ยนนะครับก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ นะครับเรียบร้อยในเรื่องของการลงทะเบียนเพื่อรับร้านค้าฟรีตอนนี้ท่านสามารถที่จะเข้ามาดูร้านค้าของท่านได้นะครับร้านค้าของท่านก็จะมีสินค้าขายนะครับสินค้าเยอะแยะมากมายเลยนะครับ สี่สิบห้าสิบ รายการสำหรับคนที่ลงทะเบียนฟรีก็เอาสินค้าตัวนี้ไปโพสต์ตามเฟซบุ๊กกลุ่มไปโพสต์ตาม Facebook ส่วนตัวไปโพสต์ตามกลุ่มได้ไปโพสต์ตาม TikTok หรือเป็นโซเชียลอื่นๆเอาไปลงที่ YouTube ก็ได้ครับท่านก็จะได้ส่วนต่างนะก็คือกำไรจากการขายเนี่ยถ้าเกิดมีลูกค้าสั่งซื้อของมาท่านจะได้กำไรจากการขาย ห้าเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าท่านเอาตัวนี้ไปโพสต์นะครับนี่ครับ ตัว ดีเบอรี่สำหรับคนที่ต้องการไฟเบอร์นะครับไฟเบอร์สูงแล้วก็พวกผิวนะครับเกี่ยวกับเรื่องดีท็อกซ์ลำไส้เห็นไหมครับคุณจะได้กำไร ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สี่สิบสอง บาทอันนี้คือฟรีเลยนะครับไม่ต้องลงทุนไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องส่งของเองไม่ต้องส่งของเองไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียว คุณก็จะมีรายได้ ถ้าคุณจะสั่งซื้อสินค้าก็กดสั่งซื้อสินค้าตรงนี้ได้เลยนะครั้งต่อไปเราก็จะมาสอนมาแนะนำวิธีการสั่งซื้อสินค้าสั่งยังไงจัดส่งยังไงเราอยากแชร์ไปให้คนอื่นแล้วให้เขาติดตั้งร้านค้านี้ด้วยเนี่ยเราจะมีผลตอบแทนยังไงเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันสำหรับคลิปนี้เป็นหัวข้อการติดตั้งร้านค้าโอกาสดีๆแจกฟรีร้านค้าออนไลน์ชอบก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อรับคลิปดีๆเป็นคลิปต่อไปสอนวิธีการหารายได้แบบฟรีไม่ต้องจ่ายตังค์ไม่ต้องลงทุนเลยสักบาทเดียวท่านใดที่ลงทะเบียนร้านค้าเสร็จแล้วก็แจ้งเข้ามาทางกลุ่มไลน์ได้เลยเดี๋ยวก็จะมีนัดสอนวิธีการสร้างรายได้ที่มันมากขึ้นต่อไปเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ